มาค้างที่วัดสักคืนไม่โยม มานอนกับพระสักคืนไม่โยมพระไม่ทำอะไรหรอกโยมจะคอยประโลมจนกว่าโยมจะยา
เฮ้ย แต่งไว้เลยเหรอ
ขอเข้ามาอีกที
ไม่ได้แล้วไปร้องอย่างนั้น
โยม
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
อาตมาคิดว่า
ฝากได้ไหมเจ้าค่ะ
วัดมันก็กว้างขวางนะโยมนะ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวลูกโยมเนี่ย นอนกับอาตมาในกุฏิเลยล่ะ
ขอบพระคุณเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จะอยู่ด้วยกันไหมล่ะ
หมายถึงใครเจ้าคะ
ลูกจะอยู่ด้วยไหม
อ๋ออยู่ครับอยู่ครับ
ลูกอยู่เจ้าค่ะ
ก็รู้ว่าลูกอยู่แม่อยู่เปล่า เอาไหมมีชุดชีนะ
นี่เป็นหลวงพ่อนะเลยไม่อยากด่าเจ้าค่ะ
ด่าไม่ได้นะฉันผู้ทรงศีล
และศีลอะไรเนี่ยผ้าพาดขวามือเนี่ย
อะไรนะ
พาดไหล่ขวาได้ไง
ต้องลองพาดไหล่ซ้ายสิ
ทำไม
แต่ก็ต้องไปออกโหนกระแสอีก เอาพาดขวาดีกว่า สีแดงด้วยไม่เหมือนกัน โยม
ถ้าหากว่าหลวงพ่อเมตตา
จ้า
ดิฉันและทุ่งนะก็ฝากลูกชายเจ้าทุ่งด้วยนะเจ้าค่ะ
ไม่ต้องห่วงใจโยม
ให้หลวงพ่อช่วยสั่งสอนให้ท่องขันนาคด้วยนะเจ้าค่ะ
ใจโยมจ้า
เจ้าค่ะ
โชคดีนะตัว
เนี่ย
แหม
ตัวเธอกลับบ้านดีๆนะ
กราบลานะเจ้าค่ะ
จ้า
เฮ้ยทำตัวดีๆนะลูกนะ
ครับแม่แม่ไม่ต้องห่วงหรอกทุ่งอยู่ได้ครับแม่
ตั้งใจนะลูก
แต่ว่า แม่อยู่บ้านน่ะถ้าหากว่าต้องการอะไรเร่งด่วนน่ะแม่ก็มาบอกทุ่งได้นะแม่
ได้เลยลูกไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะลูกนะ
ครับแม่ดูแลตัวเองด้วยนะแม่นะ
จะลูกตั้งใจดีๆนะลูก
พี่เต๋าดูสินะ
ครับแม่
อะไร
เนื้อสันนอกแม่งแน่นปั๊บเลย
หลวงพ่อนี่ปากดี
เป็นพระอะไรทำไมอำเก่งจังเลย
ไม่ใช่
เป็นผีหรือเป็นพระเนี่ย
หิว เป็นพระแต่หิวสเต็กเฉยๆ
นมัสการครับหลวง หลวงพี่
เจริญพร
เฮ้ย มึงไม่ไหว้กูก่อน
ผมก็ต้อง
หลบไปนั่งตรงนู้นสิ
ผมก็ต้องไหว้หลวงพี่ก่อนสิครับ
ไม่ต้องรู้มึงต้องรู้แหละฮะ ครับเดี๋ยวเราสักครู่นะมึงนะ
เขาเป็นอย่างนี้แหละโยม ที่วัดชอบผัดวรนุชให้เขากินน่ะ แค่นี้เอง
ผมไม่ชอบกิน
หยอกพี่เต๋า
อะไรนะเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
ผมบอกว่าพี่เต๋านี่เดทสด
นี่ มึงจะไหว้อะไร
ผมก็ ไหว้หลวงพี่ก่อนครับเพราะว่าหลวงพี่เป็นเจ้าของวัดใช่ไหมครับผมก็ต้อง
ไม่ได้ เขาเป็นเจ้าของวัดแต่กูเป็นคนคุมวัด
ใช่ใช่มึงต้องไหว้พี่เต๋าก่อน
ต้องคอย เสริญนะ
สุดยอดพี่เต๋า
นะวาดนะ
ครับ
วาดต้องเข้าใจใช่ไหม
นี่เรียกชื่อวาด เจ้าวาดเนี่ยเขาเรียกวาด ฟังเขา
พี่ชื่ออะไรครับ
เต๋า ไม่ได้ยินที่เขาเรียก 3-4 รอบ ชื่อเต๋า นะ
ครับครับพี่เต๋า
ถ้าเกิดวันหลังขึ้นมาหา หลวงพี่เนี่ย
ครับ
ไม่ต้องไหว้เขา ไหว้ฉันก่อน
ใช่ไหว้ฉันก่อน
แล้วค่อยไหว้เขา
ฉันมาทีหลัง
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เนี่ยแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องวางแผนก่อน
ครับ
อยู่ด้วยกันเนี่ยเวลาจะออกเดินบิณฑบาตเนี่ยนะ มึงจะไปสายไหน
ผมเดี๋ยวผมไปสายใต้ก็ได้ครับ
มึงไปสายใต้ไม่ได้
ไม่ได้
สายใต้นะของกู
ของเขาของ
เข้าใจหรือเปล่า
เข้าใจครับ
มึงไปสายเหนือเซ่ ล่อมันเลยพี่เต๋า
ครับ ไป
เดี๋ยวก่อนนะถ้ามันเหิมเกิมต้องโดน
สุดยอด
สายเหนือก็ได้ครับพี่
กูต้องเหนือเฮ้ยกูต้องใต้ มึงอะเหนือรู้เปล่า
ครับครับครับพี่เต๋า
แล้วเวลาญาติโยมเนี่ยเขาให้ของมาแล้วเนี่ยถวายหลวงพี่แล้วเนี่ยฮะมึงจะถืออะไรปิ่นโตกับขนมหวาน
เดี๋ยวผมถือถุงขนมก็ได้ครับ
เฮ้ย จะได้ได้ยังไง
ครับ
มึงไปถือปิ่นโตดิขนมหวานของกู
มึงให้เขาถือปิ่นโตเขาหนัก
เหล็กน่ะ 3-4 โลน่ะมีกับข้าวอีกนะมันหนักไหม
เป็นห่วงสุขภาพพี่เต๋าเขา
ครับ
ว่านั่งเฉยๆนะว่า
ผมถือปิ่นโตก็ได้ครับ
เออมึงต้องถือปิ่นโต
ครับ
เนี่ยแล้วพอเนี่ยสมมุติว่ามาถึงวัดแล้วเนี่ยนะ กำลังจะ แกะกับข้าวและแกะกับข้าวกินกันแล้วสมมุติว่าได้พะโล้มามีไข่อยู่3 ฟองมึงแบ่งไง
แต่งงานนี่บอกเขาดิ
ก็ พี่เต๋า ฟองหนึ่ง แล้วก็หลวงพี่ฟองหนึ่งแล้วก็ผมฟองหนึ่งครับ
เฮ้ย
คนละฟองไงครับพี่เต๋า
ไม่ได้ มึงเห็นกูไหมเนี่ย
สามฟองไม่ใช่เหรอครับก็
กูตัวเล็กเนี่ยกูตัวเล็กกูกิน2 ฟอง กูจะกิน2 ฟอง
สองฟอง
หลวงพ่อฟองหนึ่ง
ใช่
แล้วผมอ่ะ
มึงซดน้ำดิ
ซดดิเด็กใหม่ซดน้ำเว้ย ซดน้ำไปเฮ้ย
ครับ
อยากจะเพิ่มความอร่อยมึงใส่น้ำแข็งหน่อย
ไม่ใช่น้ำแข็งใส แต่ก็กินได้ กินได้เด็กใหม่
ครับผมซดน้ำ
เข้าใจไหม
ครับ
เดี๋ยวจัดงานประจำปีนะวัดเราเนี่ย
อะไรนะ
จะจัดงานประจำปีนะ
ถ้าเกิดจัดงานประจำปีเนี่ย เราต้องคอยดูแลวัด
ครับพี่
มึงจะดูอะไรระหว่างตู้บริจาคกับห้องน้ำ
เดี๋ยวผมดูตู้บริจาคก็ได้ครับ
เฮ้ย
ไม่ได้ พี่ผมว่าเลิกเล่นเถอะ ผมกลัวแม่คนนั้นเสียชีวิต
จะกลัวเสียชีวิตทำไม
แกหัวเราะเกินอัตราพี่
หัวเราะแล้วได้บุญเพราะขำพระ
กลัวต่อมทอนซิลแกอักเสบ
ไม่เป็นไรหรอก
เดี๋ยวผมเฝ้าตู้บริจาคครับ
ไม่ได้ มันหน้าที่พี่ เองไปห้องน้ำ เข้าใจไหมไปดูห้องน้ำดูว่าใครเข้าใครออก
ไม่ได้
ถ้าเกิดรองเท้าใครถอดไว้ข้างหน้าตัดทิ้งซะ เอาไปของวัดเรา
ไม่ได้หรอกครับพี่
ทำไม
รองเท้าของญาติโยมเขา
อ้าว ก็วัดเราไม่มีอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็มีโยมมาถวายครับพี่
อะไรมันจะคิดยังไงได้เหรอเข้าห้องน้ำเนี่ย
ก็ อึสี่ฉี่หก ตดแปดครับ
ได้ราคาดีพี่
เดี๋ยวสั่งให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ย ขายน้ำอัดลมเยอะๆแล้วขายถั่วต้มเยอะๆเข้าใจไหมแล้วถ้าเกิดใครเข้าไปเนี่ยใครไม่ตดเนี่ยมึงไปเคาะประตูบอกตดให้ฟังหน่อย เพื่อเราจะได้8 บาทมึงเข้าใจไหม
พี่ถ้า มาเนี่ย8 บาทเลยแต่พี่ต้องคอยฟังดีๆนะเพราะบางคนน่ะเขาไม่ออกเสียง
แล้วตดยังไง
มันคิดลำบาก
จะไปฟังยังไงอะครับ <laughs>
บางคนมันก็ฟังลำบากบางคนมันก็ดังอย่างเงี้ยบางคนมันก็ดังอีกแบบ
ดังไง
บอด เข้าใจเปล่า
รับทราบครับ
โอเคไหม
ไม่คิดว่าพี่จะกล้า
ครับ
รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องครับพี่เต๋า
แค่นั้นแหละ
เราแม่ง
แม่งเลย
มันทำเก่งอะ
มันเก่งอยู่แล้ว
รับน้อง
เมื่อเราต้องรับน้อง
อะเก่งเก่ง ฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะ ใหญ่มากนะเหรอ ใหญ่มากนะเหรอ ทำไม คุมวัดเหรอ ฮะ พี่เต๋าคุมวัดเหรอ
ไม่ได้คุมวัดเจ้าวัดเจ้าวัด
ใหญ่มากไหม
เอาวาดหลุดไปไหนแล้วล่ะ
พี่ นิมนต์ครับ
อ๋อ อาตมามาหาที่นั่งสมาธิ
นิมนต์หลวงพี่มาฟังกันเหรอครับ ใหญ่มากนะเหรอ นี่ ไอ้ทุ่งมาอยู่นี่แล้ว ไอ้ทุ่งเนี่ยนะต้องเป็นคนคุมวัด
ใช่
ต่อไปเนี่ยเอาบิณฑบาต
เขาจะคุมวัดแล้วเนี่ย
ไปนั่งไกลๆไหม
ฮะ ต่อไปบอกบิณฑบาต
ครับ
บิณฑบาตยังไงใครไปสายไหน
เอาพี่ก็ไปสายใต้สิ ทางเหนือน่ะเดินลำบากผมเดินเองพี่
และถ้าโยมเอาข้าวมาถวายเนี่ยใครถือปิ่นโตใครถือถุงขนม
อ้าวแล้วพี่จะถือเป็นโตให้หนักทำไมล่ะ ผมถือได้ ผมทำมานานผมรู้ดี
พะโล้ไข่3 ฟองแบ่งกันยังไง
แบ่งให้ดี
แบ่งกันยังไง
พี่
แบ่งยังไง
เอาพี่สองฟองหลวงพ่อฟองหนึ่งเดี๋ยวผมกินน้ำเอง ชอบเลยชอบเลย
ดี วัดจัดงาน ใครดูตู้บริจาคใครเฝ้าห้องน้ำ
เรื่องเหม็นๆนี่ต้องผมเลย
ใคร แสดงว่าดูห้องน้ำ
ครับผม
เก็บตังค์เขายังไง
เอา อึ14ฉี่16ตด18ครับ
เฮ้ยทำไมมันแพงจังอะ
อันนี้ ผมชาร์จค่าไฟ ห้องน้ำเราติดแอร์นะ
ตกลงตามนี้นะ
ได้เลย
ฟังสิฟังพี่ทุ่ง
และที่สำคัญ เราเนี่ยเป็นเด็กวัด จะมาบอกว่าคุมวัดและจะมาเป็นใหญ่กว่าหลวงพี่เขาเนี่ยมันไม่ถูกต้อง
พี่ทุ่งพูดถูก
เจ้าของวัดเนี่ยคือหลวงพี่เขาคือผู้มีพระคุณ เรากินข้าวบูดก้นบาตร ฮะมีชีวิตได้ถึงตอนนี้เนี่ยก็เพราะหลวงพี่เขา
ครับ
เงยหน้าฟังพี่ทุ่งเขา อย่าทำเป็นไม่พอใจนะ พี่ทุ่งมันมองตาพระครับ
เฮ้ย อย่าไปมองหน้าหลวงพี่เขาแบบนั้น
อย่านะ
เราอะเป็นเด็กวัด เป็นรุ่นพี่ถ้าเกิดว่ามีเด็กวัด รุ่นน้องมาเนี่ยเขาจะเอาแบบอย่างที่ไม่ดีได้
แล้วใครเขา
ควรเป็นแบบอย่างที่ดีเข้าใจไหม
ใครจะเคารพกู จะทำ
เฮ้ย ไอ้เต๋า ไปขอโทษหลวงพี่เขาและก็ปรนนิบัติหลวงพี่เขาให้ดีๆทำให้มันถูกต้องเข้าใจไหม
จ้ะ จ้ะ
เขาคือผู้มีพระคุณ
อืม
ไปทำเลย
นั่งลงสินั่งลง นั่งลงไหว้พระมึงเสมอพระเหรอ
ทำให้ดีๆ
พี่ทุ่งมันจะกินพระจ้ะ
ไอ้เต๋า
หลวงพี่เดี๋ยว ขอโทษนะครับ
ไปบีบนวดเขา
รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่ก็ดีแล้ว
อะไรที่ผ่านมาน่ะผมไม่ถือหรอก
ทะลึ่งทะลึ่ง อย่านะ มาบีบมานวดตามที่พี่ทุ่งเขาสั่ง
เออ
เร็ว ให้รู้จักเด็กรู้จักผู้ใหญ่บ้างพี่ทุ่งนี่สุดยอด
ไม่เป็นไรครับหลวงพี่
ดีกันแล้วดีกันแล้ว
ฉันฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ
เห็นแบบนี้เราก็สบายใจนะแม่
เมื่อตรงไหนล่ะพี่
เราเปลี่ยนคนได้จากคนไม่ดีเนี่ยให้เป็นคนดีแบบนี้นะฉันก็สบายใจ
ตรงนี้ นี่เหรอ
จริงๆแล้วเนี่ย เวลาฉันเห็นใครที่ ทำตัวไม่ดี มันก็เนี่ยเห็นไหมอย่างไอ้เต๋าเนี่ย อย่างไอ้เต๋าเนี่ยมันก็เป็นคนดีได้มันเปลี่ยนตัวเองเป็นไงบ้างเหรอพี่สบายไหม
สบายใจ อย่าคุยกับใครนาน
เมื่อกี้เส้นกระเดือกมันจมฮะ
อืม ดีสบาย
ก็ยังดีขึ้นอยู่
เราจะทำไปต่อไปเรื่อยๆเห็นไหม
พี่ทุ่ง
เนี่ยถ้าหากว่า
ฉันว่าพี่ทุ่งหันมา
อย่างไอ้เต๋าเนี่ยเป็นเด็กวัดเนี่ย มันกลับตัวกลับใจได้ ฉันก็จะมีความสุขขึ้นมาอีก
อย่ายก พระไม่ได้นุ่งกางเกงใน
คนเรามันควรจะได้รับโอกาสใช่ไหมหลวงพี่ เป็นไงหลวงพี่มีความสุขไหมครับ
เดี๋ยวก็สุคติแล้วล่ะ เอางี้นะ
ดีแล้วดีแล้วทำแบบนี้แหละ
ลูกเต๋าไม่ต้องนวดมากหรอก
ดูแล
โอ้ยอยู่นี่นะอยู่ด้วยกันนะโยมนะ
ครับหลวงพี่
ทุ่งใช่ไหม
ผมชื่อทุ่งครับแล้วก็ผมตั้งใจว่า อยากจะบวชให้แม่
จะบวชให้แม่
ใช่ครับหลวงพี่
มีพ่อไหมเนี่ย